สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนล นะคะ ไป เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่า เขาเกี่ยวข้าว หรือเกี่ยวหญ้ากันอยู่ในป่านะ เมื่อกี้นี้เห็นเขาอยู่ในทุ่งนากันนะคะ ตอนนี้เราก็ รู้สึกว่า หมอกจะลงด้วยนะคะหมอกลง ในป่าสวนยางนะคะ นี่นะคะ มีหมอกลงด้วยนะคะพี่ โอ้เนี่ย โอ้ย บุญรอดเอ้ยแม่เองท้องแกยังจะกินนมอีก ดูนะคะ รู้สึกว่าจะมีหมอกลงด้วยนะคะตี ไป เพื่อนๆไปกันก่อนแล้วนะคะตี ไป เราเป็นแผนก เก็บ หิ้ว เฮ้ยอย่า เดี๋ยวไปช่วยเอง โอ้โห
เอา โอ้เหมือนคนสวนเลย
เหมือนคนแบกผลไม้ เหมือนคนแบกผลไม้
โอ้ยมันมีหญ้าน้ำแล้วไม่ได้ใส่บูทมาไง
อ้าว
มันยากนิดหนึ่ง ใส่รองเท้าแบบนี้มา
นี่วันนี้กลับใส่บูท
หญ้าน้ำหญ้าน้ำ
นี่วันนี้แล้วค่อยกลับใส่บูท
<laughs>
โอ้โห โอ้ย
น่าจะใส่บูทมา
เออ อ่ะนี่นะคะหญิงแกร่ง คงจะไอตัวนั้นมันกินลูกกินนมแม่มันอยู่ ขยับเข้าไปเข้าไปจะถึงบ้านตาโอ่งนะ
นี่ไปเลย ไปถึงเลย
เอาย่านี่เขาไม่ขุดมันเหรอย่า เนี่ย
เขายังไม่ขุด
เขาไม่ขูดแล้วเขาก็ขูดแล้วถ้ามันขึ้นเขาก็กลนไถกลนแล้วไง
เขาไม่ขุดราคา
อันนี้มันมัน2 ปี
อ๋อ
รอดูราคา
ราคามันขึ้นเขาก็กลนอีกราคามันตกเขาก็ ไว้ก่อนที่มันเยอะ
บางคนเขาก็ปลูกใหม่บางคนเขาก็ยังไม่ขุดเนาะ
มันปลูกไม่พร้อมกัน เขาขุดภูเขาแล้วเขาก็ปลูก
มาอินทิรา
ไปหาเห็ดกันไหมพาดาด้าไปหาเห็ดโคน
เนอะ
ดาด้าชอบหาเห็ดโคนในป่า
โอ้ยลูกสาวไปเก็บเห็ดนะย่าชี้
เออ
มีแต่ดอก
ได้จนหวาบอก
นะ
ได้เยอะไหม
มีแต่ดอกตูมตูม
แมนสิ
เออคนละสิเข้าป่าอีกแล้วมือนี่นะ
เห็ดอะไร
เห็ดปวก
โอ้ บ่ได้ถามเนาะถามตะโกงว่าเห็ดปวกออกไหมแล้วตอนนั้นแกบอกว่าเห็ดออกแล้วที่มาหาเราอะ
ตอนที่ฝนตกดุๆเนาะ
ฝนตกนะตอนที่ประดาได้เห็ดนะ
เอานั่นน่ะอันเขาว่าน่ะ นี่เขาไปห้ามอยู่ดอนนี้ละย่า
ฮะ
เขาไปห้ามอยู่ดอนนี้ละ
บอก
เขาว่าน่ะเขาไปเก็บอยู่โหหน้าอันองค์ปู่หันละเขาว่าน่ะ
โอ้ เออ
เฮาคือนอนอยู่สะเฮาคือนอนรับทับทิพย์เฮาคือ ไม่ได้มาหา
ใส่จะเป็นป่าที่เราไปหาเห็ดนั่นเปล่าย่า
ลาประเทศละ สงสัยจะป่านั่นแหละ
เนาะ
เขาบอกว่าเห็ดออนไลน์ลายที่เจ้าก็ไม่มาหาเราอะ
นั่นละ
โอ้ยคนหูจักปลูก
วันนี้ไปกันไหม
นั่นแหละเดี๋ยวถามตะโกะถ
เห็นน้องวิวไปเก็บน้ำได้แต่อันดอกตุ่มกำลังระบาดนั่นละ
ามลูกเขาแล้วพาเราออกกันไป
อืม
คอมเมนต์ตื่นเช้ามาน่ะบานฮะเขาไปเก็บก้อนย่ามันเขาไปเก็บน่ะนะ
ว้าย่าไม่อ่อนจริงไอ้แนวเนี้ย
มาแต่เช้าเลยบอก หน้าอ่อนมากเลย
เป็นไงน้ำลายไหลสามหยดเลยเหรอ
ฮะ
น้ำลายงัว
อ้าวดูกล้องแม่ดูกล้องขยับเข้ามาแน่คนดู
ไม่เห็น ดูแล้วก็เห็นอยู่เดินมาน่ะจะเอาไม่เอาเดินใช่ไหม
เออไม่เอาเข้าสิ
ฮะ ฮะ
เออขยับไปเลยขยับไป
มาขยับมาขยับมานะ FC
อุ้ยยังไม่
อู้สวัสดี FC มาเดี๋ยวย่าก่อนจ้า
อ้าวสวัสดี FC
มามามา ขยับขยับมาทางนี้นะคะ
ขยับขยับขยับเข้า
ขยับขยับขยับ
ค่อยว่า
มา
เข้ามาสิ
ขยับกล้องไปทางนี้เจ้าก็เกี่ยวมาทางนี้ดีกว่า
กระแซะกระแซะกระแซะเข้ามาสิ
ฮะ
เจ้าเอากล้องไว้หันหน้าทางนี้เจ้าก็เกี่ยวมาทางนี้ดีกว่า
เจ้าเห็นอะไรไหมข้างหลัง
เออ ฮะ
เออเออเออ เออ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 ใช่ใช่
มันไป เออ
เออเออ
เข้าทาง
เออเอออย่างเดียว เออเออเออ
กระแซะกระแซะกระแซะเข้ามาสิ
กล้องพี่แอนสองตัวเลยไม่เหมือนกันเลยเนาะ
เกี่ยวหญ้าก็มันนะถ้าเราได้เกี่ยวข้าวก็ยิ่งมันกว่านี้อีก
ไม่แต่ยาอ่อนอย่างเงี้ยมัน
มันน่าเกี่ยวไงมันไม่ต้องเลือกไงถ้าเราไปเกี่ยวตรงนั้นน่ะมันไม่มันอ่อนมันแก่ผสม
ก็ตอนเช้าๆนะมันคมนะ
กัน
ครุบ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  คุบงมคุบงม
เปลี่ยนความตั้งใจ
นานไม่เคยลืมเลยเนาะเนื้อเพลงนี้น่ะ
ไปไหนแล้ว ตื่นหรือยัง
เดี๋ยว
นาฬิกาปลุกไปรอบนึงแล้วก็ยังไม่ตื่น
แล้ว
ลบไปจากความอันนี้ได้ไหม
อ่ะไปเลย
ทำไมอ่ะ ติดเหลืองเหรอ
ฮะ
มันติด
ตื่นตื่นความตั้งใจคือแกร้องตลอด
ไปเลย อ๋อ
คือมันจะติดปากไง
เพราะว่าไม่เพราะว่าเขาจะร้องตลอดแล้วก็จะถามป้าแถวบ้านตื่นหรือยังเปลี่ยนความ
อ๋อ
เขาตื่นหรือยัง
ยัง
อ๋อ
โอ้ตื่นมาเขาจะร้องเพลงนี้ตลอด
มันติดเป็นปาก
มันติดปากใช่ไหม
ติดปากไปแล้ว
ตื่นหรือยัง
จ้ะ จ้าสนุกมากเลยค่ะมาเด้อ FC
มา
มาพี่มวยมา
เอาให้หมดหย่อมตรงนี้เลยเหรอย่า
นี่
ให้หมดนี่เลยนี่แบกไปมันเต็มแล้วนะ
เออเอาให้หมดเลยตรงนี้เราค่อยแบกไป
มันเต็มแล้วน่ะ
หามไป
เออหามไป
ไปเลยเราไปแล้วก็แบกไปคนละหอบละหอบ
เออใช่
ไหนหอบเราไม่ได้เอาปากกระสอบมา
ไม่เป็นไรมันหอบไม่ได้แบบนั้นหอบได้
มันคัน
มันคันเราแต่อร่อยงัว
คุณสมุนคุณเมนิตยาคุณจินดารัตน์จริยา
ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้ทักทายเด้อ FC
โอ้ยอย่าทักทายเลยไลฟ์สองแล้วเกี่ยวไปก่อน
ยังไม่ได้ทักทายเด้อ FC เด้อเกี่ยวหญ้าก่อนเด้อ
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
FC คุยกันสักก่อนนะ
จ้ะอันนั้นแผนกฮะแผนกเกี่ยวฮะท่านผู้ชม นี่แผนกเกี่ยวนะฮะจ้ะเอาเกี่ยวแล้วอ่ะ
นี่ก็ประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
VS ระหว่าง ย่าชิกับป้าดา